เช้านี่กินฟาง
ครับ
ตอนบ่ายสองกินหญ้า
กินหญ้า
ตอนเย็นล่ะครับคุณตา
ฟางอ่ะฟางให้กิน
ทำไมตอนเช้าถึงให้กินฟางครับคุณตา
ครับ กินฟางกินแล้วก็ นอน
ฮะ
กินแล้วก็อ้วกนอนตลอดนอนนอนนอน นอน เที่ยงก็นอน
ครับผม
อืมบ่ายสองก็เริ่มแล้ว
เริ่มร้องกิน
เออ
พอกินฟางตอนเย็นเสร็จแล้วก็นอน
เริ่ม นอน
อ๋อ <laughs> เลี้ยงไงนะคุณตานะ เลี้ยงยากไหมวัวนี่
ยากเวลาเกี่ยวหญ้าแล้วเนาะ
อ๋อ ครับผม
เกี่ยวหญ้าก็มันอายุมากแล้วเกี่ยวหญ้าก็เมื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อย วัวของคุณตานี่จะอ้วนอย่างนี้ทุกตัวนะคุณตาเนาะ
ครับ
ไม่กินหัวอาหาร ไม่กินรำไม่กินอะไรเลย
อะไรกินเลย
หญ้ากับฟาง แต่ที่คุณตาบอกก็คือให้เป็นเวลาแค่นั้น
ได้ ครับครับครับ
ถ้ากินทั้งวันไม่อ้วนแน่นอน
ไม่อ้วน
ทำไมเหรอครับคุณตา
ครับ กินไม่เป็นเวลาเนาะ
อืม
เหมือนคนเลยเป็นกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆก็ไม่อ้วนทุกคนเลย
ครับผม
ต้องกินเนี่ย
กินแล้วนอนกินแล้วนอนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม แต่ข้อดีของคุณตาคืออาทิตย์หนึ่งจะเอาออกหนึ่งครั้ง
ครับ
เอาออกเพื่อให้ได้เดินใช่ไหมครับอย่างนี้อ๋อ
ครับ เอาควายเดินเพื่อเอา
ขี้วัวออกด้วย
ขี้ขี้วัวออก
ครับผม สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เอาน้ำให้วัว
เอาน้ำให้วัว
ครับ
อืม คุณตาคนเก่งของเรานะครับ เมื่อรอบที่แล้วคนชอบมากเลยนะ ที่บอกว่าให้วัวกินเป็นเวลา
ครับ เออ วัวไม่มีราคาเนี่ย
ทำไมถึงว่าไม่มีราคาคุณตา
อ้าวช่วงนั้นผมขาย สามสามตัว
ครับผม
หมื่นสอง
สามตัวหมื่นสอง
ครับ
วัวสามตัวนี่นะ
ครับ
นานหรือยังคุณตา
ประมาณใน เดือนเอเดือนประมาณเอวัวยังไม่เข้าคอกกับวัวยังปล่อย
อ๋อ ยังปล่อยได้
ปล่อยได้
สามตัวหมื่นสอง
หมื่นสอง
วัวของคุณตาไม่ขี้เหร่นะ วัวอ้วนนะ
อ้วนแต่ไม่มัน ไม่มีราคา
เขาบอกว่าอะไรถึงราคาถูกขนาดนั้นคุณตา
ว่าวัวเอ๊ะ เขาไอ้คนบ้านหนองเสือเขาไปซื้อตลอดเลยก็ซื้อ ทุกวันทุกวันเลยเออก็ว่าวัวไม่มีราคาก็ว่าเออ
ครับผม อืม สามตัวหมื่นสอง
ครับ
ตัวขนาดไหนคุณตา ชี้ให้ดูได้ไหม
เออ ลูก หนึ่งก็ตัวนั้นก็ขั้นท่านท่านถ้ามีราคากับราคาหมื่นกว่า
อ๋อ
ถ้ามีราคาอย่างที่อย่างทุกปี
ครับผม ครับผม ตอนนี้คุณตาเตรียมน้ำให้วัว
ครับ
ครับผม วัวของคุณตาให้กินอะไรบ้างครับนี่
กินแต่หญ้ากับ ฟางครับ
หญ้ากับฟาง เคยซื้อหัวอาหารซื้ออะไรให้กินไหม
อืม
ไม่เคย
ไม่เคย
อ๋อ ให้กินแค่หญ้ากับฟาง ครับผม
ธรรมดาเลย
ธรรมดาเลย
ครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย
ครับตั้งแต่เลี้ยงมาจน
อ๋อ
อายุตั้ง ถึงอายุตั้งแต่ยี่สิบห้านี่อายุเจ็ดสิบแล้ว
ห้าสิบกว่าปี
เออ
อ่า ไม่เคยซื้อหัวอาหารซื้ออะไรให้กินเลยอ๋อ
ไม่ไม่
ครับผม ให้กินแค่หญ้ากับฟางเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูวัวของคุณตาหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ เชิญครับคุณตา อันนี้คือวัวของคุณตานะ
ครับ
ที่ให้กินแค่หญ้ากับฟางนะ
ครับ
สาเหตุที่วัวของเราอ้วนสุขภาพดีนี่เป็นเพราะอะไรครับคุณตา
ก็ผมให้กิน ตลอดกินทุกกินเป็นเวลา
เป็นเวลา
ครับครับ
ยังไงเป็นเวลาครับคุณตา เช้าเที่ยงเย็นอย่างนี้บอกหรือว่ายังไง
ให้กินให้ ให้กินบ่ายสอง
บ่ายสอง
บ่ายสองวัวเขาเริ่ม ลองแล้ว
บ่ายสองก็เริ่มให้กิน
เออเขา บ่ายสองเขา วัวครับรู้แล้ว เขาลองแล้วเออบ่ายสอง
อ๋อ ครับผม
ถ้าให้ถ้าให้กินตลอดโอ้ ไม่มีเวลา
ครับผม แล้วตอนเช้าให้กินกี่โมงครับคุณตา
ให้กินฟาง ลูกเดียว
ตอนเช้าให้กินฟางลูกเดียว เช้านี่กินฟาง
ครับ
ตอนบ่ายสองกินหญ้า
กินหญ้า
ตอนเย็นล่ะครับคุณตา
ฟางอ่ะฟางให้กิน
ทำไมตอนเช้าถึงให้กินฟางครับคุณตา
ครับ กินฟางกินแล้วก็ นอน
ฮะ
กินแล้วก็อ้วกนอนตลอดนอนนอนนอน นอน เที่ยงก็นอน
ครับผม
อืมบ่ายสองก็เริ่มแล้ว
เริ่มร้องกิน
เออ
พอกินฟางตอนเย็นเสร็จแล้วก็นอน
เริ่ม นอน
อ๋อ <laughs> เลี้ยงไงนะคุณตานะ เลี้ยงยากไหมวัวนี่
ก็ยากเวลาเกี่ยวหญ้าแล้วเนาะ
อ๋อ ครับผม
เกี่ยวหญ้าแล้วมันอายุออกมากแล้วเกี่ยวหญ้าก็เมื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยง่ายอืม
เมื่อยเมื่อย
ตอนนี้วัวของคุณตาเหลือกี่ตัวครับนี่
ห้าตัว
ห้าตัว
ครับ
ยังพอไหวไหมคุณตา
ไหวไหว
พอไหวใช่ไหม
ครับ
ครับผม แต่สังเกตเนาะ คอกวัวของคุณตานี่แห้งสะอาดนะ
แห้งครับ
คุณตาทำยังไงบ้างครับ
ถ้าวัน เสาร์วันอาทิตย์ ก็เอาก็วัวออกเด็กเด็กเขาปิดเรียนเด็ก
ครับผม
เด็กก็เรียนเรียน บ้านหนองดมเรียนเรียน
ครับผม
เอาวัวออกแล้วก็เอา เอา ไปเอากวาดออกให้หมด
อ๋อ อาทิตย์ละครั้งเอาวัวออกมาแล้วก็เอาขี้วัวออก
ครับ ครับ
ตาครับวัวของคุณตานี่ผสมพันธุ์ยังไงครับนี่ พ่อพันธุ์เป็นตัวป่ะ
นี่ผสมแล้วไอ้หมอนี่หมอ
หมู่บ้านนะ
หมอชลินนี่
อืม ครับผม ทำไมถึงเลือกผสมเทียมครับคุณตา
ไอ้ผสม <coughs> วัวตัวนี้มันเวลาปล่อยอะมันขึ้นแต่มันวัวตัวผู้มันมันมันเล็ก
อ๋อ มันขึ้นไม่ได้ <laughs> ครับผม
เออ ตัวนั้น ตัวนั้นตัวนี้มันเล็กวัวตัวผู้มันขึ้นได้
อ๋อ ถ้าเกิดว่าวัวเล็กๆวัวตัวผู้ก็ปีนขึ้นได้ แต่
อืมไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินเออ
อ๋อ
อันนี้เสียเงิน
ครับผม ระหว่างที่เราผสมเสียเงินกับไม่เสียเงินนี่ ราคาวัวเท่ากันไหม
ก็เข้ากัน <laughs> นี่นี่เข้ากันวัววัวนี่วัวนี่นี่วัวผสมอ่ะ
ครับผม
เออวัวผสมโอผสมหมอเฉลนเนี่ยก็เหมือนกันวัวปล่อยธรรมดาเออ
ธรรมชาติ ไม่ได้แตกต่างกันเลย
เออ เออ
อ๋อ เพียงแค่ว่าวัวของเรามันตัวใหญ่แล้ว
อยาก
มันต้องใช้หมอผสม ไอ้วัวธรรมชาติขึ้นไม่ได้
อยากได้เออเออ อยากได้งัวแดงไงอยากได้พันธุ์แดงอ่ะไม่ไม่ได้ในนี่นี่
ทำไมถึงอยากได้วัวสีแดงคุณตา
เอาเด็กเขาชอบเด็กเด็กเขาเรียนมหนึ่งชอบ
อ๋อ
เด็กผู้หญิง
ครับผม
เออเด็ก
หลานบ่
เออหลานหลานโอ
อ๋อหลานอยากได้วัว้สีแดง
หลานขยันโอ้อืม
อ๋อ หลานคืออยากได้วัวสีแดง
อืมแล้ว
คุณตาก็เลยอยากจะผสมสีแดงให้สักตัว
เออนี่
ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะในคอกนี่
ที่เออปีที่ปีที่แล้วก็เขาว่าก็เอาสีแดงเอาสีเวลาออกสีขาวเหมือนเดิม
อ๋อ ไม่ไม่เป็นสีแดง
เออปีนี้เขารู้ไปเออเขาว่าจะให้แดงสีแดง
อ่า
อืมคอยดูปีหน้า
มันจะสีแดงหรือเปล่าอืม
อืม
แต่ในคอกก็เป็นสีขาวหมดเลย
สีขาวหมดเลย
แต่สำหรับตัวของคุณตาแล้วไม่ซีเรียสนะ ไม่ได้คิดมากเนาะ แต่ว่าหลานอยากได้สี
ได้ได้ได้เออร้านนี่ร้านเนี่ยร้านเนี่ย
แดงอ๋อครับผม แล้วเวลาที่เขาซื้อขายนี่เขาได้บอกไหมว่าสีแดงจะให้ราคาแพงกว่า มีไหม
คนคนมาซื้อเขาก็เลือกวัวเหมือนกัน
เขาดูยังไงคุณตา
เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือกเขาอยากได้วัวสีสีแดง
อ๋อ
อืมอืม
แสดงว่าวัวสีแดงมีผลจริงๆอ๋อ
เออเขาเลือกเขาเลือกเออเขาเลือก
ครับผม คือถ้าสีแดงนี่มีราคามากกว่าวัวสีขาว ถูกต้องไหม
อืม
อ๋อ
แต่บางคนก็ว่าสีสีขาวก็เนื้อก็แดงเหมือนกันเออ
โอ้ ถูกต้องครับคุณตา อืม
ไปบ้านน้องฮูนั่นก็แยกวัวผมสีขาวสีขาวสีขาวไม่เป็นไรเนื้อก็
สี
แดง
ครับผมอืม
อืม
แต่ว่าดูความสวยงามเนาะ สีแดงจะสวยงามกว่าเนาะคุณตาเนาะ
อืม เออสีแดงงาม
ครับผม แล้วคุณตาไล่แมลงยังไงครับนี่
อะไรนะ
ไล่แมลงในคอกยังไงครับ
กลางคืนก็
อ๋อ ใช้หลอดไฟ
ใช้รถไฟ
ช่วยได้ไหมคุณตา
ก็ได้ <laughs> ก็ว่าก็ว่าได้ก็ยุงมาก็ว่าไอ้ยุงมาก็ว่ายุงยุงไอ้ตาบอดตาเออ
<laughs> แล้วมันจริงไหม
ไม่รู้
<laughs> เอาเท่าเท่าเท่าที่สังเกตในวัวของเรานอนหลับสนิทไหม
นอน
นอนได้อ๋อ
อืมนอนได้
แต่ว่าไม่ต้องจุดไฟจุดอะไรนะ
อืม
เปิดแค่หลอดไฟใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
นอนได้
ครับผม
นี่แหละอืมผมนอนอยู่นี่โอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้วนอนคนเดียวอ่ะ
มีความสุขไหมกับการเลี้ยงวัวคุณตา
นี่
ความสุขยังไงบ้างครับ
ก็ นอนอยู่นี่นะ
ไม่ที่เราเลี้ยงวัวเนี่ยเรามีความสุขยังไงบ้าง
มันมีความสุขเวลาไอ้ วัวออกลูกออกอะไรก็มีความสุข
อื ม คิดว่าจะเลี้ยงอีกนานเท่าไหร่
นี่ อยาก อยากได้นี่เวลา ช่วงแล้งเวลาช่วงปล่อยก็ เอาขี้วัวไปใส่
อ๋อ
ทุ่งนา
ก็คือนอกจากจะเลี้ยงวัวแล้วยังได้ขี้วัวใส่ต้นไม้ด้วย
ครับครับ
อ๋อแสดงว่าคุณตาก็ใช้ขี้วัวปลูกข้าว
ครับใส่ต้นไม้ด้วย
อ๋อ
ใส่ ทุ่งนาด้วย
ครับผมแล้วได้ใช้เคมีอะไรไหม
อืมไม่ได้
อ๋อขี้วัวอย่างเดียวเลย
ขี้วัวอย่างเดียว
โอ้ดีนะคุณตานะ ภูมิใจมากนะแบบนี้ผมว่านะ
ครับ
ลูกหลานบอกให้หยุดเลี้ยงไหม
อืม
ไม่บอกใช่ไหม <laughs> บอกก็ไม่ฟัง
ไม่บอก ลูกก็ไม่ลูกก็โอ้ยลูกก็อย่างว่าแล้วเนาะทุกวันเนี่ยลูกก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพหมดเลย
ครับผม
อืมไม่มีลูกอยู่
ครับผมวัวของคุณตานี่จะอ้วนอย่างนี้ทุกตัวนะคุณตาเนาะ
ครับ
ไม่กินหัวอาหารไม่กินรำไม่กินอะไรเลย
อะไรกินเลย
หญ้ากับฟาง แต่ที่คุณตาบอกก็คือให้เป็นเวลาแค่นั้น
ได้ ครับครับครับ
ถ้ากินทั้งวันไม่อ้วนแน่นอน
ไม่อ้วน
ทำไมเหรอครับคุณตา
ครับ กินไม่เป็นเวลาเนาะ
อืม
เหมือนคนเลยเป็นกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆก็ไม่อ้วนเนาะคนเนี่ย
ครับผม
อืม ต้องกินเนี่ย
กินแล้วนอนกินแล้วนอนใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแต่ข้อดีของคุณตาคืออาทิตย์หนึ่งจะเอาออกหนึ่งครั้ง
ครับ
เอาออกเพื่อให้ได้เดินใช่ไหมครับอย่างนี้อ๋อ
ครับ เอาควายเดินเพื่อเอา
ขี้วัวออกด้วย
ขี้ขี้วัวออก
ครับผมคุณตาครับสอบถามนิดหนึ่งครับ
ฟาง ฟางอะไรก็เอาออกให้
อ๋อเอาออกมาเลย
สะอาด ครับ
ครับผมคุณตาสอบถามนิดนึง วัวเนี่ยเคยเป็นโรคขาอ่อนขาอะไรไหม ไม่เคยเลยอ๋อ
ไม่เคยครับไม่เคย
แสดงว่าจุดแข็งของคุณตาก็คือการเอาวัวออกอาทิตย์ละครั้งเนาะ
ครับ
มันช่วยได้จริงๆเนาะ
ครับเอาออกให้มันเดินแถวนี้เลยกินเอายาให้กิน
อืม
ข้างนอกอีกไม่ต้องเอากินข้างใน
อ๋อออกทั้งวันเลย
ครับ
โอ้ดีนะคุณตานะเป็นการพักคอกด้วยเนาะคอกจะไม่แฉะแล้วก็วัวก็จะได้ยืดเส้นยืดสายเนาะ
ถ้าพันถ้าพ้นไม่ตกก็สี่โมงสี่โมงเอาเข้าคอก
ครับผมอืมเยี่ยมเลยผู้ชมครับ เวลาวัวไม่สบายคุณตาสังเกตยังไงครับ
เวลาวัวไม่สบายก็ บางวัวก็นอน
อืม
นอนไม่ลุกนะ
ครับผม ของคุณตานี่สุขภาพแข็งแรงตลอดเลยเนาะวัวของคุณตาเนาะ
ครับ
อืม
ลูกมันเลย
โอ้อ้วนนะตานะอาตาพาผมมาดูลูกวัวตัวนี้หน่อยสิโอ้ทำไมมันกินได้อือหือดูสิครับผู้ชมครับ แผ่นหลังเต็มเอียดเลยเนาะตาเนาะ
นี่เลยนี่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 ปีที่แล้วเขาว่าเขาให้เอา เอาสีแดงให้อ่ะนี่นี่นี่
อ๋อได้สีขาวใช่ไหม
ได้สีขาวนี่
ตาครับอันนี้คือ อ้วนจริงๆนะผมประทับใจมากเลยนะมากี่ครั้งก็อ้วนทุกครั้งนะ
ครับ
ภูมิใจไหมเลี้ยงวัวได้อ้วนนี่ ไหมคุณตาคุณตาภูมิใจไหม
ใจครับ
ภูมิใจใช่ไหมครับเลี้ยงได้อ้วนเนาะใช้แค่หญ้ากับฟางเนาะ
ครับ ครับ
อืม